วัดที่สร้างด้วยผลประโยชน์ของหญิงงามเมืองอีกแห่ง คือวัดกันมาตุยาราม มีความหมายว่า วัดที่มารดาของนายกันเป็นผู้สร้าง ซึ่งมารดาของนายกันสาครวาสี หรือพระดรุณรักษา คือนางกลีบ บุตรสาวยายแฟง เจ้าของสำนักโสเภณี ผู้สร้างวัดคณิกาผล วัดกันมาตุยาราม ตั้งอยู่ริมถนนมังกรเยาวราช มีซุ้มประตูทางเข้างดงามด้วยลายปูนปั้น อุโบสถประดิษฐานพระประธานบนบุษบก นามว่าพระอริยกันมหามุนี ที่มีเพียงพระเกศมาลา รัศมีเปลวบนพระเศียร ไม่มีอุษณีสะ ตามรูปแบบของวัดนิกายธรรมยุต จิตรกรรมฝาผนังเป็นภาพพุทธประวัติที่งามวิจิตรการตา ฝีมือช่างเขียนสมัยรัชกาลที่ห้า เหนือกรอบประตูหน้าต่างประดับซุ้มพระพุทธรูป และยังมีพระเจดีย์ทรงระฆังคว่ำแบบลังกา สร้างเลียนแบบธรรมเมฆสถูปของอินเดีย ซึ่งหาดูได้ยากในประเทศไทย กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย